อรุณสวัสดิ์ค่ะพบกับโค้ชแจ๋เช้านี้นะคะที่ CJ Morning Talk นะคะจากเพจ CJ Healthy Society ค่ะเดี๋ยวขอเช็คเสียงกับเช็คภาพก่อนนะคะเมื่อวานนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตแย่มากๆเลยวิดีโอที่ออกมาไม่ชัดเจนเลยต้องขออภัยทุกท่านแต่เสียงยังใช้ได้เดี๋ยวไว้มีโอกาสเราทำ live and night ใหม่หรือว่าจะทำเป็น วิดีโอคลิปให้ใหม่นะคะเพราะว่ามันมองไม่เห็นหน้ากันมันคุยกันไม่รู้โอเคมาแล้วเสียงมาแล้วนะคะภาพมาแล้วนะคะถ้าระหว่างทางภาพชัดภาพไม่ชัดยังไงรบกวนนะคะ หวังว่าจะได้ทำวิดีโอที่ชัดเจนแล้วก็เสียงชัดเจนเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับกลุ่มแฟนเพจของแจ๋ด้วยนะคะก็ขอให้ feedback กันเข้ามาได้นะคะถ้าภาพชัดเจนเสียงชัดเจนช่วยแจ๋นิดนึงค่ะพิมพ์9มาให้แจ๋ก็ได้นะคะหรือแนะนำตัวเองมาก็ได้ค่ะคุณชื่ออะไรอยู่จังหวัดไหนนะคะยินดีได้รู้จักนะคะเอ๊ะมันยังหมุนอยู่เลยนะคะเดี๋ยวนะคะ ได้ไหมคะ แต่ไม่เห็นละในโทรศัพท์คือช่วงที่คือเท่าที่แจ๋เช็คมาเนี่ยต้องรอให้ สัญญาณมันชัดเจนก่อนโอเคนะคะน่าจะได้ยินชัดเจนถ้าได้ยินชัดเจนช่วยบอกแจ๋หน่อยนะคะวันนี้เรามาคุยกันต่อเรื่องคาร์โบไฮเดรตนะคะเรื่องความหวานเพราะมันเป็นหนึ่งเดียวเลยค่ะที่ทำให้คุณสามารถที่จะ ลดน้ำหนักได้หรือว่าอ้วนหรือว่าผอมนั่นเองนะคะอย่างที่แจ๋บอกไปเมื่อวานนะคะมีอันเดียวเลยค่ะที่เรียกว่าถ้าคุณจำอะไรไม่ได้ขอให้คุณถือ key หลัก key นี้เอาไว้เป็นสำคัญก็คือเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนั่นเองหรือว่าแป้งนะคะแป้งน้ำตาลน้ำหวานต่างๆนะคะวันนี้แจ๋มาด้วยหัวข้อที่แจ๋ว่าสาวๆทุกคนคุ้นเคยนะก็คือโอ้ยหมดแรงน้ำตาลตกฉันต้องขอเติมขนมหวานหน่อยนะคะแจ๋มั่นใจว่ามีภาวะนี้กันทุกคนเนาะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจก่อนว่าตอนที่เราเหนื่อยแล้วเราหมดแรงเนี่ยแล้วถ้าเรากินน้ำตาลเข้าไปมันทำไมยิ่งแย่ลงนะคะจริงๆแล้วน้ำตาลเป็นสารความหวานที่ทำให้เวลาที่เรากินเข้าไปปั๊บเราจะรู้สึกดีขึ้นมาแบบแป๊บหนึ่ง แต่สิ่งที่แย่ไปกว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะโอเคค่ะนะคะขอโทษเดี๋ยวเช็คอีกทีเนาะเพราะว่าแต่ไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ ว่ามันมีเสียงไม่มีเสียงยังไงโอเค โอเคน่าจะได้แล้วนะคะถ้าได้แล้วแล้วก็อยากที่จะคุยอะไรกันเราพิมพ์เข้ามานะคะโอเคค่ะน้ำเมื่อคุณลองคุณ จินตนาการตามแจ๋นะเวลาที่คุณกินอาหารใดๆก็ตามที่เป็นคาร์โบไฮเดรตไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นเส้นเป็นก๋วยเตี๋ยวพาสต้าขนมจีนนะคะขนมปังนะคะหรือว่าแม้กระทั่งน้ำตาลเพียวๆที่คุณกินเข้าไปไม่ว่าจากความหวานชนิดใดก็ตามนะคะคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเวลากินเข้าไปในร่างกายของเราจะกลายเป็นน้ำตาลค่ะนะคะเป็นน้ำตาลย่อยออกมาเสร็จแล้วเป็นน้ำตาลน้ำตาลในเลือดของเราจะมี ระดับน้ำตาลในเลือดของเราจะสูงขึ้นพอระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่จ๋ามักบอกเสมอค่ะร่างกายเราจะไม่ปล่อยให้น้ำตาลในเลือดของเราสูงขึ้นนานๆไม่งั้นเราก็จะช็อกเนาะนั้นน้ำตาลร่างกายจะสวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์พี่ยุ้ยนะคะร่างกายจะส่งสิ่งที่2เข้ามาก็คือฮอร์โมนอินซูลินค่ะหรือว่าจับน้ำตาลนั่นเองมันจะมาจับแต่ร่างกายเราประเภทขี้กลัวถ้าผู้ร้ายมาเป็นร้อยส่งทหารไปเป็นหมื่นอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นยิ่งคุณเหนื่อยแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยฉันน้ำตาลตกฉันอยากมีแรงฉันขอจิบน้ำหวานวืดเข้าไปนิดนึงยิ่งน้ำตาลมันเป็นประเภทที่ GI สูงเท่าไหร่ค่า GI คือ Glycemic Index นะคะซึ่งเดี๋ยวนี้คุณสามารถเสิร์ชได้เลยนะคะว่าผลสิ่งอะไรบ้างที่มีค่า GI สูงอาหารชนิดใดที่มีค่า GI สูง G Good I Index นะคะ IM เนี่ยนะคะ GI หรือค่า Glycemic Index นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือพอสิ่งนั้นๆมีค่า GI สูงย่อยกันน้ำตาลปื๊ดปั๊บร่างกายเราส่งทหารมาเป็นหมื่นเลยค่ะเพื่อที่จะปกป้องตัวเราเองเขาก็จะดึงน้ำตาลตกลงอย่างรวดเร็วคราวนี้ความรู้สึกที่คุณรู้สึกดีมาแป๊บนึงอะค่ะนะเวลาที่เราได้กินน้ำตาลเนี่ยนะคะมันจะหายหวบลงไปเลยสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายคือน้ำตาลในเลือดเราจะตกลงอย่างรวดเร็วคราวนี้แหละค่ะเขาเรียกว่าวงจรนรกจะเริ่มเกิดขึ้นคือเราจะอยากกินจุบจิบมากขึ้นเราจะติดของหวานเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญก็คือถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่จัดปรุงอาหารเองคุณจะต้องเข้าใจเลยด้วยภาวะของอาหารข้างนอกมันหวานจัดมันมีการเติมสารแบบต่างๆเพื่อช่วยให้คุณน่ะรสชาติให้มันอร่อยที่ทำให้มันคุ้นลิ้นไม่ให้มันติดลิ้นดังนั้นค่ะเมื่อเราหมดแรงหรือว่าเหนื่อยจากการทำงานหรือออกกำลังกายนะคะเรามักจะมีความเชื่อหรือว่าความเข้าใจว่าเฮ้ยฉันหมดแรงแล้วฉันต้องการน้ำตาลฉันต้องการความหวานฉันโอ้ขนาดนี้เลเวลใน น้ำตาลในเลือดของฉันต่ำฉันก็จะไปกินของหวานนะคะซึ่งถามว่าความเข้าใจนี้มันถูกไหมมันไม่ได้ผิดเพราะว่าเวลาที่คุณกินน้ำตาลเข้าไปคุณจะรู้สึกดีแต่ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือจะดีกว่าไหมถ้าเรามีทางเลือกที่จะทำให้เราทั้งสดชื่นขึ้นและมีพลังงานได้พลังงานด้วยแต่มันไม่มากจนเกินไปจนกระทั่งภาวะอินซูลินของเราเนี่ยมันเหวี่ยงและทำให้เรากลายเป็นคนเสพติดน้ำตาลแทนหลายๆคนมาปรึกษาแต่คำถามแรกเลยติดหวานค่ะทำยังไงดีคะติดหวานค่ะทำยังไงดีคะแต่ว่าตอนนี้อาการของคนเราที่ติดหวานเนี่ยอันตรายยิ่งกว่าคนติดบุหรี่อีกนะสำหรับตัวแจ๋เชื่อแบบนั้นนะคะเพราะว่าความหวานเนี่ยมันแบบมันอยู่ที่ปลายลิ้นเลยอะตัวแจ๋ไม่เคยสูบบุหรี่นะคะแต่แจ๋มั่นใจว่าคนที่ติดหวานเนี่ยไม่ได้ต่างอะไรจากติดอย่างอื่นเลยซึ่งจริงๆแล้วร้ายแรงกว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันหาง่าย2 1 1มันหาง่าย2มันราคาถูก3นะคะสิ่งที่สำคัญเลยมันทำให้ทุกการอักเสบในร่างกายของคุณนะคะมันแย่ลงแย่ลงแย่ลงมันเป็นความสุขชั่วครู่ที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขได้กินขนมหวานน่ะแต่ ผลระยะยาวอะค่ะไม่ว่าจะเรื่องสุขภาพไม่ว่าจะเรื่องรูปร่างนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะอาการอักเสบต่างๆมันทำให้มันไม่หายไปไหนเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณมีคำถามว่าแล้วคุณจะเลิกหวานได้ยังไงเรามาตามกันพรุ่งนี้ละกันเพราะวันนี้จ๋าอยากให้คุณได้เห็นภาพตรงนี้ก่อนว่าสิ่งที่คุณเข้าใจอะค่ะว่าคุณกินขนมหวานตอนที่คุณหมดแรงแล้วมันจะดีขึ้นมันไม่ใช่แต่มันเป็นการที่ทำให้คุณยิ่งแย่ลงเพราะวงจรอันนี้มันจะเริ่มรันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปสังเกตดูคุณจะจุบจิบมากขึ้นคุณจะอยากหวานมากขึ้นเพราะน้ำตาลในเลือดพอตกปั๊บคุณก็เข้าใจว่าคุณอยากจะกินหวานอีกใช่ไหมคุณก็ทานเข้าไปอีกเพราะนั้นนอกจากรูปร่างที่เสียไปแล้วก็คืออาการติดหวานที่มันจะติดตัวคุณไปเลยแล้วมันจะแย่มากแล้วคราวนี้ทำยังไงล่ะนะคะเพราะนั้นเราก็ต้องมองค่ะเมื่อวานนี้ก็พูดถึงแล้วว่านั้นคุณก็ต้องเลือกเลยว่าเราเข้าใจแล้วว่าคาร์โบไฮเดรตให้พลังงานแต่คาร์โบไฮเดรตก็มีคาร์โบไฮเดรตชนิดที่น้ำตาลต่ำอันที่1อันที่2คือชนิดที่ว่าง่ายๆนะคะมันจะทำให้คุณย่อยมันจะย่อยช้าแล้วก็ดูดซึมช้าคือคุณจะเรียกพลังงานกลับมาได้แต่ว่ามันจะค่อยๆใช้ค่อยๆหายไปก็คือว่าง่ายๆค่ะน้ำตาลเชิงเดี่ยวกับน้ำตาลเชิงซ้อนนั่นเองนะคะคุณก็ลองดูก่อนว่าอย่างเช่นถ้าคุณว่าคุณต้องการความหวานคุณจะแทนที่จะเปลี่ยนจากพวกขนมเค้กนะคะเป็นพวกขนมเค้กอะไรพวกนี้คุณก็เปลี่ยนเป็นผลไม้ที่มีรสหวานได้นะคะแล้วก็มีผลไม้ชนิดที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมีเส้นใยเยอะคุณก็จะสามารถที่จะค่อยๆย่อยย่อยย่อยที่ทำให้สวัสดีค่ะคุณพ่อรักคำเดียวโหชื่อน่ารักมากๆเลยเพราะรักเหมือนกันนะคะโค้ชแจ๋ถึงมาแบ่งปันเพราะแจ๋เองเป็นคนที่สมัยก่อนติดบราวนี่มากๆนะคะตอนนี้ที่ยังชอบนะคะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าจะต้องทุกวันเหมือนสมัยก่อนต้องบอกเลยว่าสมัยก่อนนี่คือทุกวันจริงๆนะคือมีความรู้สึกว่ามันมีความเชื่อหนึ่งว่าโฮ้ยกินข้าวเสร็จเดี๋ยวต้องกินขนมอันนั้นคือความเชื่อจริงๆมันมีคำพูดที่แจ๋ได้ยินบ่อยมากนะอะไรนะ กินข้าวไม่ทานหวานไม่กินกินหวานกินข้าวไม่กินหวานสันดานอะไรจุดๆๆมีคนให้คำนิยามคำนั้นไว้อะว่าถ้าไม่กินของหวานแล้วมันไม่โอเคหรือยังไงซึ่ง มันจะเรียกว่าผิดหรือว่าถูกแจ๋ก็ว่าไม่อยากตัดสินนะแต่คราวนี้ถ้าวันนี้เรามีความทุกข์ทรมานจาก1ก็คือเราไม่อยากที่จะอยู่ในรูปร่างเดิม2เรามีอาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อของเราหรือว่าอะไรต่างๆเราก็ต้องมาลดภาวะพวกนั้นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเราอาจจะมีผลไม้หรือว่ามีอะไรที่มีความหวานเช่นเดียวกันแต่ทดแทนความหวานที่มันต่ำลงแต่แจ๋ไม่ได้หมายถึงการใช้สารทดแทนความหวานนะคะอันนี้แจ๋เคยพูดบ่อยๆครั้งเลยว่าถ้าคุณเมื่อไหร่คุณใช้สารทดแทนความหวานซึ่งหลายๆครั้งมีความหวานที่มากกว่าด้วยซ้ำคุณใช้ปริมาณน้อยนะแต่ว่าความหวานมากแล้วที่สำคัญมันจะไม่ได้ทำให้คุณตัดวงจรความอยากตรงนี้ได้แต่เมื่อไหร่อะค่ะที่คุณสามารถได้ลิ้มรสอาหารของอาหารอย่างแท้จริงของมันคุณจะเริ่มรู้เลยว่าคุณก็ไม่ได้ต้องการหวานขนาดนั้นนะคะมันเหมือนคำพูดที่แจ๋จะพูดเสมอว่าถ้าเมื่อไหร่คุณพอที่จะตัดความอยากหวานไปได้แล้วน้ำต้มผักก็ยังหวานคือคุณจะเริ่มรู้สึกอาหารหวานความรสชาติหวานของอาหารตามความเป็นจริงตามธรรมชาติของมัน นะคะคุณสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างมากนะคะหรือว่าถ้าเรามองถึงว่าเอ้ยฉันจะไม่มีแรงหรือว่าฉันมักจะออกกำลังกายเสร็จแล้วไม่มีแรงฉันก็เลยไปหาขนมหวานถ้าอย่างนั้นเราลองเปลี่ยนความคิดไหมคะถ้าคุณอยากออกกำลังกายอย่างมีความสุขและมีแรงด้วยจริงๆแล้วอ่ะคุณจะต้องเตรียมการกินก่อนการออกกำลังกายต่างหาก นะคะคุณจะต้องเตรียมฟังแต่ดีๆนะคะถ้าคุณอยากเล่นในการออกกำลังกายหรือกีฬาแต่ละประเภทของคุณอย่างมีความสุข นะคะแล้วพอจบออกมาแล้วคุณไม่ได้หมดแรงแบบว่าโห หรือว่าแบบรู้สึกแย่ขนาดนั้นคุณต้องมาวางแผนการกินค่ะก่อนการออกกำลังกายต่างหากหลายๆคนค่ะตกหลุมอันนี้คืออย่างหนึ่งเลยที่แจ๋บอกในวันนี้นะคะก็คือ การที่เราเนี่ยรู้เลยว่าเรารู้ไลฟ์สไตล์ของเราเหมือนที่แจ๋ย้ำเสมอค่ะถ้าเรามีผู้หญิง2คนที่มีความสูงเท่ากันน้ำหนักเท่ากันอายุเท่ากันแต่กิจกรรมระหว่างวันของเขาแตกต่างกันอย่างเช่นคนนึงนั่งทำงานติดโต๊ะทั้งวันเลยแต่อีกคนนึงต้องเดินไปเดินมาทำงานทั้งวันเลยสองคนนี้ย่อมใช้พลังงานไม่เหมือนกันแน่นอนไม่เหมือนกันดังนั้นค่ะแจ๋ยกตัวอย่างเคสสมาชิกแจ๋หนึ่งท่านละกันเป็นคนที่ชอบกีฬาอย่างหนักเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอย่างหนักนะคะแต่ก็อยากลดน้ำหนักด้วยเขาก็บอกว่าทำไมฉันเล่นหนักเป็นแบบชั่วโมงชั่วโมงแล้วฉันก็ยังไม่ผอมสักทีนะคะแจ๋ก็เลยถามว่าแล้วกินอะไรกินเท่าไหร่กินยังไงเล่นเสร็จตอนเล่นอ่ะมีแรงไหมใช่ไหมคะแล้วเล่นเสร็จเป็นยังไงนั่นคือคำตอบที่แจ๋ได้เลยคือ1การเลือกอาหารไม่ถูกต้องใช่ไหมคะคือก่อนกินไม่ได้ก่อนเล่นก่อนจะไปเล่นนะคะไม่มีการกินอาหารให้เพียงพอหรือว่ากินอาหารประเภทที่เหมาะสมกับการไปใช้แรงด้วยซ้ำใช่ไหมคะอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าวันนี้เราจะเล่น cardio เยอะๆ cardio คือการที่เราต้องแบบ burn เผาผลาญเราก็อาจจะต้องมีการกินอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่ให้ปล่อยพลังงานออกมาช้าๆช้าๆเพื่อให้เขามีพลังงานไปได้เล่นหรือบางทีคุณจะเห็นเลยว่านักกีฬาก่อนที่เขาจะไปวิ่งไปอะไรยาวๆไกลๆเขาก็จะมีการบอกว่า load carb ก็คือการที่เขาต้องมีพลังงานเพื่อเพียงพอไปใช้ในกิจกรรมต่างๆแต่อันเนี้ยต้องมีความเข้าใจไปอีกนะไม่งั้นกลายเป็น load เกินที่ใช้มันก็ไม่ได้ มีประโยชน์อะไรกับตัวเรานะคะหรือว่าประเภทของกีฬาอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ weight การกินอาหารก็ต้องแบบนึงเพื่อให้มันเหมาะกับกีฬาหรือว่าการใช้งานแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่แจ๋บอกค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณหมดแรงหมดวันแล้วหมดแรงนะคะไปทำอะไรแล้วก็คือหมดแล้วหรืออยากจะกินน้ำหวานอยากจะกินโน่นกินนี่ให้คุณแบ่งเป็นมื้อย่อยใช้เทคนิคของแจ๋ก็ได้แบ่งเป็นมื้อย่อยนะคะแล้วก็ดูปริมาณอาหารให้เหมาะสมกับกิจกรรมซึ่งอย่างที่แจ๋บอกค่ะอีกครั้งหนึ่งคุณอยากจะรู้ตรงนี้คุณทักแจ๋เข้ามาเลยนะคะพิมพ์4ค่ะใต้คอมเมนต์อันนี้ค่ะพิมพ์เลข4เราจะมีการคำนวณปริมาณอาหารให้ปริมาณพลังงานที่เหมาะสมกับกิจกรรมของคุณเราต้องมีการคุยกันนะคะว่าโอเคคุณเป็นประเภทติดโต๊ะไหมหรือเป็นประเภทที่แบบว่าวิ่งไปวิ่งมาทำงานทั้งวันเพราะฉะนั้นเมื่อเราสามารถเลือกกินให้พอเหมาะพอควรกับสิ่งที่เราจะใช้นะคะเราก็จะไม่ เรียกว่าไม่อยากแล้วก็ไม่ได้อยากมากถึงว่าอันนี้เราอยากจะตามใจปากได้บ้างแต่ไม่ใช่ว่ากลายเป็นว่าคุณไปพึ่งของหวานที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นแค่แป๊บเดียวแต่วงจรอุบาทมันได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะสุดท้ายค่ะการกระตุ้นความตื่นตัวจากน้ำตาลนะคะเป็นเพียงชั่วระยะสั้นอันนี้ที่เหลือไปมองคืออยากจะใช้คำที่แบบถูกต้องจดเอาไว้นะคะเขียนไว้แต่เขียนไว้ว่าการกระตุ้น ความตื่นตัวจากน้ำตาลเพียงชั่วเวลาหนึ่งจะกลับทำให้คุณเสพติดความหวานแบบเนิ่นนานมากๆแล้วมันก็จะเป็นเหมือนบล็อกอะที่บล็อกไม่ให้คุณนะคะไปสู่รูปร่างและสุขภาพที่คุณต้องการได้มันไม่ได้เป็นความผิดของคุณนะคะที่คุณอยากหวานตลอดเวลาแต่คุณแค่ยังไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำมาก่อนนะคะทำให้คุณเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามาแก้กันได้เราก็ต้องรู้ว่าประเภทของคาร์โบไฮเดรตที่ควรที่จะกินมันคืออะไรทำให้เราได้พลังงานที่เหมาะสมนะคะแล้วก็เหมาะกับกิจกรรมและเราก็จะทำกิจกรรมที่เราอยากทำได้อย่างมีคุณภาพด้วยนะคะพรุ่งนี้เรามาต่อกันนะคะเรื่องว่าเอ๊ะทำไมกินแล้วแบบ กิน อาหารกลางวันเสร็จแล้วมันง่วงนอนพรุ่งนี้มาดูตรงนี้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณลองใช้เทคนิคไปลองไปเลือกค่ะไปเสิร์ชคำเลยค่ะอาหารค่า GI ต่ำนะคะ ผลไม้ค่า GI ต่ำแบบนี้นะคะหรือใครอยากได้แต่รูปของผลอาหารที่มีค่า GI ต่ำก็พิมพ์เข้ามาเลยค่ะขอเข้ามาใต้ตรงนี้ได้จะยินดีมากๆนะคะเพื่อให้คุณนะคะกลับไปเลือกอาหารได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงมีรูปร่างที่แข็งแรงแต่สำหรับคนที่อยากได้รับคำแนะนำค่ะมี3ทางนะคะที่ติดต่อแจได้ง่ายๆนะคะทางที่1ค่ะนะคะสำหรับคนจริงจังเท่านั้นสำหรับคนจริงจังเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราจะยินดีจะให้คำแนะนำ15 นาทีฟรีวันละ5ท่านนะคะพิมพ์ชื่อของคุณเข้าทักแจเข้ามาได้นะคะขอคนที่จริงจังนะเวลาคุณมีค่าเวลาแจมีค่าเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปวดหลังทั้งหมดจะยินดีแบ่งปันประสบการณ์และแนะนำให้นะคะอันที่2ค่ะนะคะสำหรับคนที่อยากลงมือทำแล้วอยากรู้ว่าแจ๋จะทำยังไงให้คุณค่อยๆปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไปตอนนี้เราเปิดแล้วนะคะกิจกรรม21วันเปลี่ยนรูปร่างนะคะฟิตหุ่นเปลี่ยนรูปร่างนะคะทำให้คุณกลับมาลดพุงลดปวดหลังนะคะแล้วก็กลับมาใช้วิถีชีวิตที่คุณต้องการได้กิจกรรมเปิดแล้วติดตามได้นะคะในโพสต์ถัดไปนะคะหรือถามเข้ามาก็ได้ขอรายละเอียดโปรแกรม21วันนะคะส่วนที่3ค่ะนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจติดตามไลฟ์ไปก่อนหรือเข้ามาขอโปรแกรม ฟรี4วันลองทดลองดูว่าแจ๋ช่วยคุณยังไงได้บ้างนะคะ3ช่องทางค่ะเลือกในสิ่งที่คุณมั่นใจหรือถ้ายังไม่มีอะไรติดตามไลฟ์ไปก่อนนะคะสุดท้ายค่ะถ้าวันนี้สิ่งที่แจ๋ มอบให้หรือแบ่งปันให้มีประโยชน์กับคุณแล้วก็คุณคิดว่าเป็นประโยชน์กับคนที่คุณรักเลื่อนนิ้วของคุณไปนิดนึงค่ะกดปุ่มแชร์ให้นะคะแชร์ให้คนที่คุณรักแชร์ให้เขาได้มีรู้ว่าเขาจะได้มีทางเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของสุขภาพและรูปร่างและการปวดต่างๆยังไงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเดี๋ยวไปติดตามกันที่ไลฟ์ออกกำลังกายสำหรับซีรีส์7นาทีค่ะนะคะประมาณ 8 โมงนะคะเดี๋ยวเราเจอกันอีกครั้งค่ะบ๊ายบายค่ะ